ก็ ธรรมเนียมปฏิบัติก็เปลี่ยนไปพอสมควร
ครับ
หลายเรื่องที่ควรจะเอาเข้าก็ไม่มีการเอาเข้า
ครับ
อันนี้ก็เกิดขึ้น
ครับ
ครับอันนี้ก็อยู่ในตัวรัฐมนตรีเองครับ
ครับโดยระเบียบมีกำหนดไหมครับว่าอย่างเรื่องประมูลข้าวโพด 2,000 กว่าล้านเนี่ยนะฮะถ้าสมมติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มองว่าไม่จำเป็นต้องผ่านครม.ดำเนินการเลยเนี่ยมีข้อห้ามไหมฮะ
ถ้าคณะทำงานชุดนั้นยังอยู่
ครับ
สมมุติ
ครับ
แล้วก็เป็นรัฐบาลชุดเก่า
ครับ
ก็เป็นสิทธิที่น่าจะทำได้
ครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลในขณะนั้นที่ตั้งมาแบบเบ็ดเสร็จ
ฮะ
ก็คือให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีอำนาจอนุมัติอันนั้นอยู่ในมติครม.
อืมอ๋อ
อยู่ในมติครม.
ก็ให้อำนาจรัฐมนตรีไป
ใช่แต่ว่ารัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์ไม่ได้มอบอำนาจรัฐมนตรีไป
ฮะ อืม
เป็นอำนาจของ
เฉพาะเรื่องข้าวโพดตั้งคุณ
คณะกรรมการถูกต้องครับ
korbsak มาดู ฉะนั้นก็ต้องผ่านพูดง่ายๆต้องผ่านเรื่องมาก่อน
ต้องให้ทางผมเนี่ยอนุมัติซึ่งผมเองผมก็เคยบอกที่ประชุมผมจะไม่อนุมัติเท่านั้นผมจะให้ความเห็นชอบว่าเอาเข้าครม.ให้เขาได้รับรู้รับทราบและตำหนิติติงได้
อืม อืม ครับ
ก่อนลงนามเพราะเสียหายเยอะไงครับ
ครับ ฉะนั้นเมื่อวานก็เลยได้ข้อสรุปว่าต้องส่งเรื่องกลับมาผ่านชุดท่านรอง korbsak
ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วผมก็จะนำเข้าครม.ครับ
มาพิจารณาอีกรอบหนึ่ง ส่วนที่ประมูลไปแล้วที่เอกชนเจ้ากอเจ้าขอเจ้าอะไรได้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอันยังไงฮะล้มไปก่อนเลิกไปก่อน
คงยังฮะยังเพราะเรายังไม่รู้ว่าขบวนการของเขาเนี่ยมันต่างจากที่เราวางกฎเกณฑ์ไว้หรือไม่
อืม
หมายความว่าถ้าหากว่ามันไม่ต่าง
ครับ
แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าข้าวโพดตรงนี้มันเสียหายจริงนะ
ครับ
ราคาถึงขายถูกกว่าตลาดมาก
ครับ
ตรงนี้เสียหายน้อยราคาเท่าตลาด
ครับ
ตรงนี้ดีมากๆราคาแพงกว่าตลาดคือถ้ามันมีเหตุผลอธิบายได้ครบหมดผมก็ไม่เห็นเหตุผล
อืม
ผมก็สามารถไปชี้แจงกับครม.ได้แต่ผมก็จะไม่ใช่เป็นคนอนุมัติผมจะให้ครม.เนี่ยเป็นผู้ให้ความเห็นชอบ
อืม ครับ นะพูดง่ายๆก็คือขอกลั่นกรองกันก่อน
ถูกต้องครับ
รอบคอบก่อน
ครับ
ดูกันหลายๆคน
ครับ
แล้วค่อยเข้าครม.อีกทีหนึ่งก็เรื่องนี้ไม่ได้ตกไปเพียงแต่เอามากรองกันใหม่
ครับ ต้องเอามาดูกันใหม่
มาให้ถูกลายถูกง่ายพูดง่ายๆนะฮะมาถูกเส้นหน่อย
ครับ คือผมไม่อยากจะมองว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันมีเรื่องตุกติก
อืม
ผมคิดว่า มันมีความจำเป็นที่ว่าเราต้องมองทุกอย่างว่ามันดีไว้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วเราก็ไปตรวจสอบว่ามันใช้ได้ไหมถูกต้องไหม
ครับ เมื่อวานมีประเด็นหนึ่งที่ทางตัวรัฐมนตรีท่านพูดคล้ายๆกับตัดพ้อหน่อยบอกอยากขอความเป็นธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าการทำงานของกระทรวงพาณิชย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับถูกดึงมาตลอดก็ไม่ต้องการให้ดำเนินการแบบ2มาตรฐานอะไรทำนองนั้นคล้ายๆกับทางคุณพรทิวาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นโครงการพรรคร่วมเนี่ยมันช้ามันโดนดึงแต่ถ้าเกิดเป็นโครงการของประชาธิปัตย์มันจะไปเร็วอะไรทำนองนี้เนี่ยเมื่อวานก็คุยเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.
ครับ ครับท่านนายกก็พูดหลายครั้งนะครับว่าเราไม่เคยมองกัน ว่าตรงนี้เป็นของพรรคนี้ตรงนี้เป็นของพรรคนั้น
ครับ
นะครับสิ่งที่เราต้องการจะทำกันในเรื่องที่ผมรับผิดชอบในแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ถ้าหากว่าเราอยากจะทำงบกระตุ้นเศรษฐกิจ เราก็จะต้องดูว่าตรงไหนเนี่ยมันได้ผลที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่มองว่าเอ๊ะตรงไหนกระทรวงไหนแล้วเอาเงินไปใส่ตรงนั้นมันไม่ใช่
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ จะ ไม่เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ครับ
อยู่ดูอย่าง800,000 ล้านเนี่ยครับ เดี๋ยวลองไปเปิดดูก็จะเห็นว่าถ้าจะไปดูกันเป็นกระทรวงเนี่ย
ฮะ
ก็พรรคของภูมิใจไทยที่ท่าน รัฐมนตรีพาณิชย์ท่านเป็นเลขาเนี่ยก็ได้งบประมาณมากมายเกือบจะมากกว่าทุกคนด้วยซ้ำก็ไม่ได้มันไม่ได้มีสองมาตรฐานอะไร
อืม อืม
ถ้าอยากจะคิดในทำนองนั้น
อืม
เหตุผลทำไมได้เยอะก็ท่านเป็นพรรคที่จะต้องดูแลกระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นเรื่องการสร้างงานทำถนนทั่วประเทศ
อืม ครับ ครับ
นะครับของพรรคชาติไทยพัฒนาก็ดูแลเรื่องกระทรวงเกษตรเขาก็ได้งบเป็นแสนล้านเพื่อไปทำเรื่องชลประทาน
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่เห็นมีเรื่องของประชาธิปัตย์
วันนี้ทีมเศรษฐกิจประชาธิปัตย์
ครับ
กับ กระทรวงพาณิชย์ยังคุยกันดีอยู่ไหมฮะยังประสานกันดี
ยังไม่ได้เจอครับเพราะประชุมเมื่อวานนี้เอง
ครับแต่หลังจากนี้ไปก็ไม่มี
ครับ ก็ต้องพยายามครับเพราะว่าการทำงานมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ครับแต่ว่าเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือทำอย่างไรให้ประเทศเราดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่อยากให้คนมันว่างงานเยอะครับ
ครับ
เวลานี้คนว่างงานมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาตรงนี้มามองเรื่องปัญหาของพรรคเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดี ครับ
เอาเรื่องปากท้องก่อนนะฮะที่ชาวบ้านเดือดร้อนขอบพระคุณนะครับท่านรองนายกครับขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติร่วมรายการตอบคำถามนี่คือประเด็นหนึ่งซึ่งสื่อมวลชนก็จับตาโดยเฉพาะช่วงหลังๆคุณผู้ชมจำได้ว่ามีสินค้าเกษตรหลายตัวที่เขาบอกต้องประณีตละเอียดอ่อน
ครับ ครับผมครับยินดีครับสวัสดีครับ
แล้วรอบคอบเพราะที่ผ่านมามันมีความเสียหายเยอะเวลาประมูลข้าวอย่างในอดีตเสียหายเป็นหมื่นๆล้านท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่กระทบคือประชาชนภาษีเนี่ยมันต้องเอาไปซับซิไดส่วนนี้ครับนี่คือสตังค์ประชาชนก็ต้องช่วยกันดูแลมีโอกาสต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ